ผัดถั่วพี่น้อง ทำอาหารทั้งไทยทั้งลาว เพราะว่ามีคนไทยปน <laughs> คนภาคกลางปน ก็เลยต้องเฮ็ดกับข้าวสองอย่าง บางครั้งลาวก็กินนำภาคกลางได้อยู่ <laughs> ยายสิเอาทุกอย่างใส่หม้อหมดแล้ว น้ำตาล ผงชูรส รสดี ผิวเกลือหน่อย เหลือแต่น้ำปลากับน้ำมันหอย น้ำปลาสีใส่พร้อม อย่างละเล็กละน้อย ผัดถั่ว ต้องให้ออกหวานๆ จักหน่อย หวานก็บ่หวานหลายดอก ใส่ไข่ ยายจับหยังจับ สิมักจับข้างซ้าย ก็เลยบังกล้อง ให้หมูสุกๆ ก่อน มันลมพี่น้องเอ้ย เด้อบังไว้ มื้อนี้ก็ลมอีกวันหนึ่ง บักถั่วเก็บมาจากต้นสดๆ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คันของสดๆ นี่ บ่ว่าผัก บ่ว่าทุกอย่าง ถ้าสดๆ สดๆ ก็แซ่บโลด แซ่บก็สิขูดพริกไทยลงจักหน่อย มันเข้าไข่ ส่ำนี้ก็อร่อยแล้ว คั่วพอกรอบๆ เอ้า อันนี้ลืมต้นยาว ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หลายนาทีแล้วจ้า ยายตัดคลิปยาก ส่ำนี้ล่ะจ้า